เพราะฉะนั้นเราสามารถทำได้ตั้งแต่หน่วยเล็กที่สุดในครอบครัวในชุมชนนะคะจนท้องที่ท้องถิ่นจะต้องสนับสนุนพัฒนาศักยภาพสนับสนุนทุนบางอย่างช่วยแล้วก็สร้างสิ่งแวดล้อมให้ปลอดบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ถ้าทำแผนเลยนะป้องกันธุรกิจยาสูบก็คงต้องเริ่มที่ส่วนกลางเนาะคือป้องกันไม่ให้ ธุรกิจยาสูบเข้าไปแทรกแซงโดยเฉพาะแทรกแซงนโยบายการควบคุมยาสูบเนาะ การแทรกแซงเนี่ยที่เราเห็นเป็นประจำก็คือการเข้าไปอยู่ในสภาเพราะฉะนั้นเราต้องใช้มาตรา ห้าจุดสาม ของ เอฟ ซี ที ซี ซึ่งประเทศไทยไปลงนามแล้วนะคะก็คือไม่ให้ธุรกิจยาสูบเนี่ยเข้ามาร่วมในการกำหนดนโยบายเนาะซึ่งเขาเข้ามาแก้กฎหมายของเราอันนี้ระดับชาติเนาะ ตอนนี้ถ้าระดับชุมชนล่ะเนาะเราอยู่ในจังหวัดเราจะป้องกันการแทรกแซงของธุรกิจได้ยังไง ธุรกิจยาสูบเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้แทรกแซงโดยตรงนะแต่เขาจะมาในรูปแบบของผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ที่น่ารักแล้วก็ดูเหมือนอันตรายน้อยมาพร้อมชุด วาทกรรมที่บอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าน่ารักไม่มีอันตรายเนาะ อันตรายน้อยกว่าบุหรี่ปกติ พบว่าเด็กอายุน้อยเนาะสิบสาม สิบสี่ สิบห้าสูบมา สองสาม ปี เขาเรียกปอดรั่วนะเป็นโรคที่เรียกว่าปอดอักเสบรุนแรง อีวารีเนาะต้องเข้า ไอ ซี ยู แล้วปอดของเด็กอ่ะมันยังโตไม่เต็มที่พอมันถูกสารพิษจากบุหรี่ไฟฟ้าน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า มันทำให้เนื้อปอดถูกทำลายแล้วก็ไม่สามารถฟื้นมาได้นอกจากนั้นเนี่ย บุหรี่ไฟฟ้ามันมีนิโคตินสูงมากเนาะมันก็ไปทำลายสมองของเด็กนะซึ่งยัง โตไม่เต็มที่ทำให้เด็กแบบ ไม่มีความ เรียกว่าไม่มีความความสามารถในการยับยั้งชั่งใจได้เนาะความจำการคิดวิเคราะห์นี่ไม่ได้หมดแล้วเรายังพบว่าเด็กที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยมีโอกาสเป็น โรคซึมเศร้ามากกว่าเด็กทั่วไปเยอะ